สวัสดีจ้า
เออ น้องออยสิไปไสนี่
จะไปเก็บเห็ดจ้า
บ่ เห็ดอยู่ไส เห็ดอยู่นี่บ่ โอ้ พุ้นน่ะ ปาดโธ่ เห็ดครับพี่น้อง เห็ด โอ้ ปาดโธ่ อู้ คือหลายแท้พุ้นน่ะ เอาน้องออยเก็บเอา เอาเก็บเอา เก็บเอา เก็บเป็นบ่
แรงนะจ๊ะ
เก็บเป็นบ่
เอามีดนี่จิ้มนี่ มีดเสียบทางใต้มันเด้อ เสียบลึกๆ เสียบลงขี้ดินก็งัดขึ้น
โอ้
น้องออยเฮ็ดเป็นอยู่แล้ว
บ่ โอ้ เก่งแท้วะ เอา
เหลืออันนี้ไหมเนี่ย
เอาใส่
เสียบลงดิน แล้วก็งัดขึ้น
โอ้ มันสิบาดมือดอก เบิ่ง นี่ เสียบใกล้ๆ นี่ก็ได้ ชี้ เอา
ถ้ามันขายาวๆ ก็ถอนเอาก็ได้อยู่
ขาดซ้ำ โอ้ย ถอนเอาแล้วล่ะนี่
ขามันขาดเลย โอ้ย
เห็ดปวกครับเห็ดปวก
ค่อยๆดึงไปขาดเด็ดขาด
เห็ดบวกเห็ดบวก
คนบ่มาเห็นจักเทือ
เอื้อย
มาเห็นมาเอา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 มา
จนเฒ่าหมดแล้ว โอ้บ่ได้
เอามาเอามาเอามา
เฒ่าบานหมด
ว่านบ่ได้มา
เอาอยากเอาอันนี้
ส่งเบิ่งเลย
อันนี้อันนี้อันนี้
เมื่อกี้แต่อย่างแต่บ่ได้มาลงมา
นางตือวิกางงางแงนอันแกไม่โทรไปกระโถปลาเค
เปล่า
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้อง โอ้
โอ้ยเอาเจอเจอเจอ
เฮ็ดจังไดกินล่ะนี่ ปาด ขามันยาวๆ
แน่นมันเพียงจะจิ้มเอาให้มันแน่นกว่าค่ะ
พุ่นน่ะ น้อยๆก็ขายาวเนาะ โอ้ยดึงเอาน้องอ้อยนั่นมีดสิบาดมือ นี่ดึงเอาจังสิ นี่ นี่ ดึงค่อยๆจังสิ นี่ เออนั่นละ
หันมันขาดเบิดค่ะ
โอ้ยนี่ นี่
หันบ่มันขาดเบิดแล้วเนาะ
โอ้ยขาดกระช่างมันเถอะ
ขาดกลางจริงเลย
ค่อยๆ เสียบลงหินแล้วก็
โอ้ เบิ่งทางใต้พี่
ยกขึ้นแล้วก็คอยดึง
แม่น
โอ้มีหน่อไม้อยู่ หน่อหนึ่ง
มันมาเอาแต่เห็ด
ว้าวพอลงไป
เหยียบเหยียบเหยียบน้องออยนั่น
เอาแต่เห็ดบ่
ใช่ ใช่อันนี้ดู
หน่อไม้บ่เอาบ่
บ่ เอาหน่อไม้จีนคือ
หน่อไม้นี่ก็แซ่บคือกัน
เอาหน่อไม้หูควานเอาใส่ไม้มัน
ไทยอันนี้ดู โลไทยอันนี้ดู
อย่าเอาไม้มันไว้ใช้
ลายเทเดอร์
โอ้ยมีดสิบาดมือนะ
ลายแท้
เหยียบไปทุกทีบเด้อมันดอกน้อยๆก็บ่เห็นเลย
เออ
ที่ใดที่ใด
เอา เก็บใส่คุ อุ้ยยุง ยุงเยอะ นี่เด้หน่อไม้ไหม หน่อไม้อันนั้นเด้ดิ
หน่อไม้หูควาน
เอาบ่ แซ่บอยู่ได้นี่
รู้เอาหน่อไม้ของท่าน หน่อไม้ไข่ตก หน่อใหญ่
เนี่ย เอาเลยแล้วเนี่ย
ๆโอ้
นี่
บ่แซ่บ
ป้าเถอะ หลายแท้พุ่นอ่ะ
เหยียบเด้อ
โอ้พี่น้องพุ่นอ่ะ
โอ้ย
โอ้ ควายงาม ตัวน้อยๆก็มีครับ ตัวน้อยๆหันจักเดือนหันซ้ำนั่น
ไหน
นั่นกินยา
พอเดือนซ้ำ
ยังบ่พอเดือน
บ่
โอ้
ว่างอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ
เอา โอ
อาทิตย์หนึ่ง้
ตัวผู้แม่นบ่หัน
ตัวเถิก
ตัวเถิกเออโอ้ คักคักคัก จักโตก็ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวผู้มีจักโตนี่หั่น
เก้า ตัวผู้มีอยู่สองตัว
ตัวผู้สอง
ตัวแม่
นอกนั้นมีแต่ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่เจ็ด
โอ้ตัวแม่เจ็ดป้าเถอะ
จักไปไหนบ่เป็นไผไหน้
โอ ควายพันงามครับผม พามาหูจักเจ้าของควายงามเพิ่นครับผมนี่คือพ่อใหญ่กลแห่งบ้านโนนสวรรค์ครับผมโอ้เป็นจังไดน้อฮ้อนคักบ่คือได้แก่เสือเอ็ดขี้ผูเบงอองลองแองแรงเลยบาดนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าโอ้คัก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 
โอ้ว่าปานนั้นประมาณ2-3 แสน
<laughs> แม่นบ่ โอ้
ซื้อให้ปานนั้นมันก็รวยตาย
<laughs> ขายอยู่เนาะ ขายอยู่แม่นบ่เนี่ยสิไสสิ
ขาย
ขายตัวใด
เบิดนี้แล้วแต่มัก
ขายโอ้ ว่าแต่มักตัวใดก็ซื้อได้เลยแม่นบ่ โอ
ถ้าพอฟังแล้วก็ตูนกันโลด
้ โอ้เอาพี่น้อง FC ท่านใดสนใจเด้อพี่น้องเด้ออยากได้ควายไปเลี้ยงครับนี่ครับมีแต่ตัวงามๆมีแต่ตัวพีๆโอ้ย อุดมสมบูรณ์ครับ อันนี้พันธุ์พื้นบ้านเนาะ
ที่บ้าน
ครับผมเอา
ตามที่จริงเอาทับสายพันธุ์มันยังจะดี
แม่นบ่ อู้เขางามแต่ตัวนั้นไหม จักปีหันตัวใหญ่เขาใหญ่ๆงามๆหัน
4 ปี
4 ปีเนาะ
3 ปี 4 ปี
โถ โอ
วังนี้
้
อันพวกรุ่นใหญ่ๆเห็นเอาไปเบิดแล้ว
แม่นบ่
ขายเบิดแล้ว
มันดื้อบ่นี่มันแล่นซนบ่
โอ้ดีมันสิสุดนี่หยังเหรอ
บ่
มันเห็นแขกแปลกหน้าเนี่ยมันรถ
บ่
เขาใกล้
โอ้เขากอมงามเถอะครับพี่น้องเอาผู้ใดสนใจก็ ติดต่อได้เด้อครับเด้อ ติดต่อผ่านมาทางใต้คอมเมนต์นี่แหละครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับอยากได้ตัวใดเอาเจ้าของเพิ่นแบ่งขายให้อยู่ครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้วครับเนาะ ช่างไข่ต้มเป็นกำลังซอยแซครับผม โอ
ที่ว่าจะนั่งอัน
้ อันนี้ซอย
นั้นมันยังบอกกีบโต
แซ
ใหม่นะ
เนื้อไก่นะครับเนาะป้าเถอะ เอานี่ละ โอ้อันนี้สิเอ็ดจังไดก็ไอ้
ก้อย
ก้อยบ่
ก้อยมะนาวครับ
ก้อยใส่มะนาวบ่
ครับ
โอ้อันนี้มะนาว
ไก่ตีครับตัวละ2,000ผมเลยครับ
ป้าเถอะ 2,000 หรือ 20,000
2,000นะครับ
<laughs>
แพงก็
โอ้พะนะเครื่องใน ยังกบเนาะ ป้าเถอะ
หมานเข้าไปดม
ว่า
ลม
<laughs> อันนี้ก็มะนาวเพิ่นให้มาบ่
แม่
ไก่เนี่ยเพิ่นก็ให้มาคือกันเนาะ
แม่
โอ้ได้การ อืม ค่อย
เอาไอ้ล่างไอ้พักตัวนั้นมานี่
อืม
ผักหอมบัว มาซอย
อืม
คือว่าต้มถั่ว
คัก
เออเอาที่ตึงๆนะหลายๆนะ ผักหอมปีหอมเปือมัน
อะไรคือหอมเปรย์
คือผักหอมบัวหน่อย <laughs> เป็น กับผักแพรว
เออ
เขาไปในภาคกลางผักอีตู่มีไหมครับ ว่าแกะอีหลีไม่มีค่ะ <laughs> มึงลบเงือนเลย
อืมครับ วันนี้เชฟไข่ต้มครับผม
ไปกรุงเทพที่ว่าได้ๆก็เอาผักหอมบัวกับผักหอมเปียบ่
เอาละครับ ตอนนี้ช่างไข่ต้ม โอ้เชฟไข่ต้ม
ในหม้อซิมซะก่อนเลย
กำลังปรุงครับผม
หั่นมะนาวก่อน
โอ้อันนี้หั่นมะนาวมันบ่ หั่น ให้มันเป็นหยังก่อน
ให้มันเนื้อเข้าแบบปื้อสม
โอ้ให้มันเข้าเนื้อติ เอาหางมดแดงปะ
ไปตาย
แม่นบ่
เข้ากัน
ใส่เอา
บ่เข้ากันบ่
ตะไคร้หัวข่านี่ต้องเผา
บ่
แม่น
เผามาซอยยำมันใส่เนาะยำหอมนี่
โอ้ ตะไคร้เนี่ยสบู่ นั่นน่ะ นี่น่ะ ซอยตะไคร้ให้พอ
คันว่าวันไหน <laughs> ใส่อันนั้นเลย
แม่นแม่นแม่น
เอายัดเข้าในเตามันมื้อเดียว
แม่นบ่ โอ้โอ้นี่ใส่
ข่าก็มีหั่น
ใส่ปลาแดกพร้อมเนาะ
แม่นมันตุง
โอ้ ห่วยคือสั่นแต่ซั่น
โอ้ย <laughs> มือซ้ายมันบ่ถนัด
ใช่ว่า เออ
มือกุ๊กไข่ต้ม
ละเอียดดนแล้ว
แม่นบ่
หากินเขา
อันนี้สูตรหยังก่อ สูตร สูตรภูเก็ตบ่
สูตรสกลครับ ภูเก็ตบ่ได้กินดอกเลย
โอ้ ฮ่าฮ่า
ก๋วยเตี๋ยวบ่นั่ง
โอ้
เอาเส้นหยัง
เอาเส้นเล็กน้ำใสจ้ะ
เส้นเล็กน้ำใส น้ำใสบ่มี มีแต่น้ำคลอง
ลาบก้อยอย่าแพงของบัวเพิ่นว่า
แม่นบ่ ใส่หลายๆ ติ
หลายกะเผ็ดหลาย
โอ้ ปลาพร้อม
แล้วตัวสำคัญนี่
สำคัญใส่ ซอยบ่
หอมไม่ได้
ฮ้อนบ่ โอ้เผาตะไคร้
นี่ตัวหนึ่งนี่
โอ้
ตัวนี้โอ้เกือบโพยังคำ
โอ้ใส่เกลือพร้อม เกลือคนยังคำ ว่ามันเกลือกุลคำบ่
เกือบคุณคำ
คนยังคำอะ
โอ้ยคำเนี่ยโค
คำกับคุณแล้วโก้ขุนหมด
คุณ คุณหรือคำ
อันนี้เกลือกุลคำเด้อพี่น้องเด้อ กุลคำอยู่ไสว่าติเขาว่ากุลคำนี่อยู่ อำเภอวานอนเนี่ยเนาะ
แม่นบ่
แม่น กุลคำนี่ขึ้นอำเภอวานอนนิวาสเด้อพี่น้องเด้อ
ทางลัดไปคำชะโนด
เพิ่นมีเกลือครับเพิ่นทางพุ่นเพิ่นมีเกลือครับเกลือสินเธาว์ อันนี้ซิมบ่
มาแล้ว
อืม
มาแล้วมาแล้ว
อืม ป้าตัว
นัวหรือ
อื
ใส่สมอีกเนาะ
มคัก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 ขาดสมอีกเนาะ
ที่ ผมก่อนเขามาแบบออกนัวถ่ายตบเข้มแน่จังหน่อยโอ้
แม่นบ่ โอ้
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อย่าดิ คือนัวๆแซ่บๆติดปากเรียงเลย
อืม โอ้บัดนี้ก็ใส่หัวหอมเลยเนาะ อันตะไคร้เผานี่เด้จั่งใด
ยังบ่ได้เผาบ่เผาดอกเอาสดๆ
บ่เออเผาแล้ว ซอยใส่คือกันบ่
ซอยใส่แล้ว
เอาไปกินกับโลดบ่ได้บ่
ได้คือกันครับ
บ่
แล้วแต่มัก
แล้วแต่มักเนาะ นี่ครับ ขาซอย ถนัดนักครับเชฟไข่ต้ม
สั่งปรุง
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ของขาวปกติต้องใส่อันนั้นพร้อมเด้
อืม ใส่หยัง ใส่มะกรูดบ่
ใบมะกรูดหมดแล้วใบมะนาวหมดแล้วมันบ่มีก็เอาทำเอาเห็นนี่ก็ได้
บ่ โอ้เออเนาะ
ทำหาเครื่องครบ
เออเอา หาสุกเสียเนาะ
เล็กพิเศษสอง
โอ้พากันมาแต่ไสนี่
เห็น
<laughs> โอ้ลาบไก่
โอ้
เอ๊ะ
งานเลย
อยู่นี่อยู่อู่รถใกล้ๆนี่
มาหลับไก่
อืม โอ้มะนาวอีกเนาะ อืม
พิเศษ
โอ้เอาทุกซอสทุกซอสเลยบ่
แม่นครับ โอ้ ครับ พากันเฮ็ดงานอยู่ไสก่อ โอ้ แล้วล่ะ
ว่าได้เดี๋ยว
บ่ ทำไมกินไก่แท้
มานอนกับบุญได้กันอยาก
แม่นบ่
บอกไก่นี้กินบ้านเนี่ย
บ่ โอ้กินบ้านได้บ่ โอ้ได้การแล้วบ่นี่เชฟไข่ต้ม ป๊าดโธ่ แซ่บ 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 โอเคครับพี่น้อง เอากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ อันนี้คือซั่วหมากแตงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อันนี้ก็น้ำซุปเนาะ โอ้ พุ้นน่ะ หน้าตาก็จะเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ผักเครื่องเคียงครับ ผักแพว ผักไผ่ โอ้ คักปานนี้แล้ว เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ คือได้ลาบไก่